สบายดีสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันคือเก่าทุกมื้อทุกมื้อสุผู้สุคน เมื่อวานนี่นาตาลีไปตลาดอันบ้านนาคำพี่น้อง มีเขาเจ้าเว้าว่า เว้าลัดเอาโลดเนาะ เว้าลัดเอาเลย อันนาตาลีได้ไปซื้อเครื่องซื้อของ ซื้อออกมาแล้ว แล้วอันคนที่พากรถอะเห็นนาตาลีนั่นซื้อหมากอันนั้นมาหั้นนะ หมากแปบ แล้วเพิ่นว่า ถุงเท่าใดเอื้อย นาตาลีก็เลยถามว่า ถุง 5,000 เว้าเงินกีบหั้นนะเนาะ เงิน 5,000 5,000 กีบ โอ๊ย เพิ่นว่า มันบ่แม่นเอื้อยละกะเทยนะ นาตาลีอยากฮ้าย อยากฮ้ายทุกผู้ทุกคน สิเอิ้นจั่งใดก็บ่ว่า ก็บ่อยากฮ้ายดอก สิเอิ้นลุง เอิ้นละบ่าว เอิ้นละบ่าว เอิ้นอาว เอิ้นหยังนางก็บ่อยากฮ้ายดอก เอิ้นป้า เอิ้นยายนางก็บ่อยากฮ้ายดอก รับได้เบิดทุกอันทุกแนว รับได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เอิ้นป้า เอิ้นลุง เอิ้นละบ่าว เอิ้นอาว เอิ้นแม่ก็รับได้คือกัน แต่ว่าอยากฮ้ายตรงที่บ่อนว่า อันเอื้อย ถุงเท่าใดหมากอันนั้นน่ะ เฮางวก มัน เฮาก็ปิ้นหน้าใส่เพิ่นหั้นแหละ บ่แม่นว่างวกดอก พอเฮาตอบมาว่า อันถุง 5,000 เพิ่นละว่า เอ้า มันบ่แม่นเอื้อย ละเป็นกะเทย นาตาลีเลยอยากฮ้ายเก่งมันเลย คือว่าบ่ให้เกียรติเฮาแน่เนาะ ว่าจั่งซั้นนะ ให้เกียรติเฮาแหน่จักบาทสองบาท คันสิเว้า 10 สิเว้า 20 สิเว้า ก็เฮาออกจากหั้นจั่งเว้า นาตาลีว่าจั่งซี้ เฮาคิดในใจหั้นนะ จั่งเว้ากันก็ไคแหน่ อันนี้เว้าใส่เฮาต่อหน้าต่อตาเลย นางว่าเป็นกะเทยก็บ่ได้งอยหัวไผ เป็นกะเทยก็บ่ได้เหยียบหัวไผ นางว่าจั่งซี้แหละ นางก็ใส่หน้า ใส่ต่อหน้าโลดแหละ ในตลาดบ้านนาคำนะ เป็นกะเทยข้อยก็บ่ได้ขอเงินเจ้าซื้อ นางก็ว่าจั่งซี้แหละ ให้เกียรติข้อยแหน่ เป็นกะเทย กะเทยก็อยู่ร่วมโลกคือกัน นางว่าจั่งซี้ กะเทยก็อยู่ร่วมโลกเดียวกัน หันใจร่วมกันคือกัน กะเทยก็กินข้าวผ่าหัวใจคือกัน เห็นว่าข้อยเป็นกะเทยแล้วเปลี่ยนใจปรับโลด ว่าจั่งซั้น นางว่าจั่งซี้ เห็นว่าข้อยเป็นกะเทย ข้อยก็มีหัวใจ ข้อยก็มีเลือดมีเนื้อคือกัน เจ้าถามข้อย คันว่าเจ้าถามผิด เจ้าก็เว้าไปแนวใหม่ก็ได้ นาตาลีว่าจั่งซี้ เว้าแนวใหม่ก็ได้ ว่าจั่งซั้น เอื้อยบ่ หรือว่าเจ้บ่ ก็ว่าไปนะ คันแม่นว่าถนอมน้ำใจเฮาหั้นนะ คันว่าบ่อยากให้เฮา บ่อยากให้เฮาเว้า เฮาว่า เฮาโลด อุตส่าห์แต่งหน้าไปว่าซั่นซะ แต่งหน้าแต่งตาไปหาซบแดงจึ่งขึ่งอยู่ แล้วพามันบ่แม่นเอื้อย ลาวเป็นอ้าย ลาวเป็นกะเทย เป็นกะเทย เอ้า เป็นกะเทยก็เอิ้นเจ้ไปเลยก็ได้เนาะ เอิ้นเจ้ไปเลยก็ดีคือกันนะ ถุงเท่าใดเจ้ก็ว่ากันไป อันนี้โลด โอ๊ย ลาวบ่แม่นเอื้อย ลาวเป็นกะเทย อื้อหือ ถ้าว่าหักลำเฮาคัก ถ้าว่าหักหน้าหักตาเฮาคัก หักต่อหน้าหักต่อตาในมวลชนหลายคนเลย หักอย่างบ่อายเลย นาตาลีก็บ่ได้ตอบหยัง ก็มีแต่ว่า โอ้ย เจ้าก็คือบ่ให้เกียรติข้อยแหน่ เป็นกะเทยก็ได้ ข้อยก็ ข้อยก็บ่ได้ว่าแนวใดให้ดอก ข้อยรับได้เบิด นาตาลีว่าจั่งซี้ เจ้าสิเอิ้นแนวใด ข้อยก็รับได้เบิด นาตาลีบอกเขานะ ข้อยเป็นกะเทยข้อยก็รับได้เบิด สิเอิ้นป้าก็ได้ เอิ้นแม่ก็ได้ รับได้เบิด เอิ้นลุง เอิ้นละบ่าว เอิ้นอาวก็รับได้เบิด หากแต่ว่าเจ้าอย่าเปลี่ยนใจต่อหน้าข้อย นาตาลีว่าจั่งซี้แหละ บอกลาวหั้นนะ เจ้าอย่าเปลี่ยนใจ เอิ้นแล้วก็ คันว่าเจ้าอยากเปลี่ยนใจ อยากเว้าขวัญข้อย อยากนินทาข้อย ให้ข้อยออกจากนี่จากเว้า นาตาลีว่าจั่งซี้ นาตาลีก็หึนวืดๆ ก็หึนแฮงอยู่ เฮาก็รับได้อยู่ว่าเป็นกะเทย รับได้เบิด รับได้เบิด ว่านาตาลีก็แต่งหน้าแต่งตาใส่ผ้าถุงเนาะ ใส่ผ้าถุง นุ่งซิ่น นุ่งผ้าถุง ผมยาว ทาปากแดง แก้มแดงจึ่งขึ่ง ทาปากแดง ซุบแดง เฮาก็รับได้เบิด สิเอิ้นอ้ายก็ได้ เอิ้นลุงก็ได้ เอิ้นละบ่าว เอิ้นอาวนะ บ่ได้ว่าจั่งใดเด้ ขอแต่ว่าอย่าเปลี่ยนใจต่อหน้าเฮา อันนี้ โอ๊ย ลาวอัน หยังวะ ถุงเท่าใดเอื้อย เฮาเลยตอบว่า ถุง 5,000 โอ๊ย บ่แม่นเอื้อยแล้ว เป็นกะเทย หักลำเฮาปับบาทเดียวโลด นาตาลีจั่งว่า ถามว่าอยากฮ้ายบ่ ก็บ่อยากฮ้ายปานใด แต่เฮาเสียความรู้สึก เสียความรู้สึกแบบว่า มาหักลำเฮาต่อหน้าต่อตา แบบว่าบ่ให้กำลังใจเฮา บ่ให้เกียรติเฮา บ่ให้อันนั้นเฮาหั้นนะ คือจะว่าจั่งใดนี่แหละ เว้าให้ฟังสู่ผู้สู่คน บ่ให้กำลังใจ บ่ให้เกียรติเฮา นาตาลีก็ใส่เพิ่นโลด ใส่ต่อหน้าหั้นแหละ บอกเพิ่น แต่นี้ต่อไปเจ้าอย่าเว้าจักเทื่อเด้อแบบนี้ ว่านาตาลีว่าจั่งซี้ ถ้าว่ามีกะเทยผู้อื่นมานะ เจ้าอย่าเว้าไปดีเด้อ ถืกคนเขาสิด่าเจ้า นาตาลีว่าจั่งซี้ ถืกผู้เขาเก่งนะ เขาด่าเจ้าต่อหน้าต่อตาเลย แต่นาตาลียังว่าบ่เก่งปานใด ธรรมดาอยู่ ธรรมดาสามัญ บ่เก่งปานใด หากนางก็ว่า หากคันมีคนมากัดนางก่อน นางก็กัดคืนคือกันได้ นาตาลีน่ะ เห็นว่าบุยๆ บิ้วๆ นี่คือ อันบุยๆ บิ้วๆ บ่ปากบ่ติงซี้กะ คันว่ามีคนมากัดนางก็กัดคืนคือกัน คันว่าผู้ดี คันว่าดีนำเฮาก็ดี นาตาลีน่ะ นางว่าจั่งใด เว้าให้ฟังทุกผู้ทุกคน เพราะว่านาตาลีนั่นบ่มักคนเว้าจั่งซี้เนาะ นางว่ากะเทย สิมาเกลียดกะเทยเฮ็ดหยัง กะเทยก็อยู่ร่วมโลกคือกัน อยู่หันใจร่วมโลกเดียวกัน กินข้าวคือกัน กินน้ำคือกัน อยู่นำกัน ไปนำกัน เฮาก็บ่ได้ด่า บ่ได้ป้อยผู้ใด เฮาเป็นกะเทยก็เฮาไปนะ เฮาก็บ่ได้ด่าผู้ใด บ่ได้เว้าให้ผู้ใด เฮาก็ไปตามมารยาทของเฮา ไปอยู่ของเฮา เป็นกะเทย เพราะว่าปฏิเสธเฮา รังเกียจเฮา นางว่ากะเทยก็มีหัวใจ กะเทยก็บ่ได้งอยหัวไผ บ่ได้เหยียบหัวไผ บ่ได้เว้าให้ไผ ขอแต่อย่าเว้าให้นางก่อน นางว่าจั่งซั้นได๋ เป็นกะเทยนะ ขอแต่อย่ามากัดเฮาก่อน คันกัดนางก่อน นางกัดคืน กะเทยก็คือกันหั้น หากแต่ว่านาตาลีน่ะเป็นคนบ่ปาก เป็นคนเสงี่ยมเขียมคม เป็นคนเว้าอ่อนเว้าโยน ย้านแต่หมู่เสียใจ ย้านแต่หมู่เจ็บใจ ย้านแต่หมู่บ่ได้อยู่บ่ได้กิน นาตาลี ส่วนนาตาลี แต่ว่าเฮาเคยพบคนมาได้ มีแต่คนหักหลังเฮา มีแต่คนหักหลังเฮา ซุผู้ซุคน มีแต่คนเอาเปรียบเฮา เขาบ่ดีนำเฮาเต็มร้อยดอก แต่ละผู้แต่ละคนนะ หมู่คู่นะ ซุผู้ซุคน อย่างเก่งก็ประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์ สำหรับนาตาลี เฮาอ่านใจคนออกแต่ละผู้แต่ละคน แต่ว่าคนเกิดวันจันทร์น่ะ อย่าเชื่อคนหลายเด้อ เขาสิหักลำเฮา เขาสิหลอกเฮา อย่าไปค้าขายร่วมเขา คันค้าขายร่วมเขาแล้วเขาสิหักลำ เขาสิต้ม เขาสิตุ๋นเฮา คนเกิดวันจันทร์น่ะ ขายผู้เดียวดีกว่า ลงทุนผู้เดียวดีกว่า เว้าให้ฟังซุผู้ซุคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ถ้าว่าถืกอกถืกใจ ถ้าว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ นางเว้านางว่าจั่งซี้ เพราะนางว่าเป็นกระเทยก็บ่ได้ง่อยหัวไผ บ่ได้เหยียบหัวไผ บ่ได้ด่า บ่ได้ป้อยผู้ใด ขอแต่อย่าว่าด่าเฮาก่อนนั่นแหละ คันด่าเฮาก่อนเฮาก็ด่าคืนได้ และอย่าปฏิเสธเฮา แล้วก็อย่ารังเกียจเฮาเท่านั้น เฮาบอก บ่ให้รังเกียจเฮา บ่ให้ปฏิเสธเฮา บ่ให้รังเกียจเฮา คันว่า 10 สิรังเกียจ 20 สิรังเกียจนั่น ให้เฮาบ่เห็นจั่งรังเกียจ จั่งเว้าขวัญเฮาก็ได้ อันนี้เอาต่อหน้าเฮาก็ดอ แต่ก็ดี คันลาวเว้าต่อหน้าเฮาก็สิได้เว้าใส่ลาวคือกัน อีนายอันนั้นน่ะ คนมานาคำน่ะ คนน้อยๆ บางๆ หน้าลาวคือหน้าแมงน้ำมวก เบิ่งไปเบิ่งมาคือหน้าแมงงอด คนน้อยๆ บางๆ ขนาดเฮาขับรถเข้าไป เฮายังบ่ได้จอดรถส่ำใด ลาวก็มาจ่องท้ายรถ เฮาก็จดเลขทะเบียนรถ ปับๆๆๆ ย้านเถิบ่ทัน ลาวก็สิเก่งเติบอยู่ดอก ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีค่ะ แต่ว่าถืกอกถืกใจก็กดติดตามมาได้เด้อ แต่ว่าเทื่อหน้าได้ด่าอีก